เดินทางสวัสดีค่ะ ก็พบกับไผ่หลิวอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณหน้าเวทีค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเต็นท์ใหญ่มากเลยค่ะ เต็นท์บริเวณนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีผู้มานั่งคุยพูดปะพบปะพูดคุยกัน เป็นที่พักอาศัยที่พักพิงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไผ่หลิวก็จะพาผู้ชมไปดูว่าผู้ชุมนุมเขาเป็นการเป็นอยู่อยู่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2556 ในการมาชุมนุม ผู้มาร่วมชุมนุมก็ได้มาปักหลักพักค้างณที่นี่ที่ถนนราชดำเนิน ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามีเต็นท์ผ้าใบสีขาวหลังใหญ่ เป็นจุดศูนย์รวมใจของผู้คนผู้รักชาติค่ะ
ค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญ ค่ะ
ค่ะ ในการมาในครั้งนี้คุณป้ามา ทำไมถึงได้ออกมาล่ะคะ
ก็ รักในหลวงรักในหลวงรักพระราชินีลูกแล้วก็จะปกป้องสถาบันไว้ให้ เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารักมากรักในหลวงมากนะคะ
เราอยากให้ออกมาเชิญชวนให้ออกมาช่วยกันมากๆนะคะ ออกมาเถอะค่ะไม่มีอันตรายอะไรเลย ถ้าเราออกมามากเท่าไหร่ ฝ่ายตรงข้ามเขาจะยิ่งกลัวมากขึ้น เขาจะยิ่งไม่กล้าใช้ความรุนแรงกับเรามากขึ้น
มีความรู้สึกว่า กองทัพธรรมนี้เป็น กองกำลังกองหนุนกองอาหารเสบียงอาหารเป็นกองหนุนที่สำคัญที่สุดในการกู้ชาติครั้งนี้
ก็มาให้กำลังใจรวบรัดตัดความว่ามาเพื่อให้กำลังใจกับทุกๆคน
ทุกคนเนี่ยออกมา ช่วยเหลือประเทศชาติของเราถ้าคนดีนิ่งเฉยแล้วก็ทำให้ชาติไทยล่มจมนะคะถ้าไม่ออกมาคราวนี้นะชาติไทยของเราล่มสลายแน่ๆเลยแล้วต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานจะอยู่แบบไหนจะอยู่แบบไม่มี ระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรม มันไม่ได้แล้วค่ะมันจะต้องออกมาช่วยกันนะคะ ช่วยกัน
ในช่วงเวลาของแต่ละวัน แม้ฝนจะตกแดดจะออก ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนที่นี่ที่มาร่วมชุมนุม ซึ่งในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่ามีพี่ป้าน้าอาจะมาพบปะพูดคุย มาฟังข่าวสาร และทำกิจกรรมที่หน้าเวทีเต็นท์ผ้าใบสีขาว
ขนาดนั้นเลยทีเดียว อ๋อช่วงเช้าก็พูดข่าวฟังข่าวสารการเมืองอ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยากรพูดบนเวที
ก็คุยกัน ส่วนมากก็คุยกันเรื่องการเมืองนี่แหละลูกเพราะว่าอยากให้การเมืองไปในทางที่ถูกต้อง
ก็ป้านอนช่วงเช้านี้พี่กับป้าก็มากินและทำใช้ชีวิตปกติทั่วไปนะ แล้วก็ มาลุ้นมารอดูว่า จะเป็นยังไงต่อไป จะลุ้นให้ถึงจบ
หน้าเวทีก็มารับฟังข่าวคราวจากพิธีกรที่มาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆค่ะแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตใน การต่อสู้ครั้งนี้ค่ะว่าจะทำยังไง
ภายใต้เต็นท์ผ้าใบสีขาวหลังนี้ นอกจากจะเป็นจุดศูนย์รวมใจแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าเป็นที่พักพิงอาศัย ทั้งนั่ง ยืนนอนและกิน แม้จะต้องใช้ชีวิตบนท้องถนน ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนที่นี่ คนที่รักชาติค่ะ
โอ้เวลาฝนตกก็นั่นนิดหน่อยแต่ก็อยู่ได้
และในเรื่องของที่พักที่นอนล่ะคะ
ที่พักที่นอนก็ ได้ค่ะ
การเป็นอยู่ก็ คือเรามาจากบ้านเนี่ยมันจะให้ดีที่สุดเหมือนอยู่บ้านเรามันก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราต้องปรับตัวปรับสภาพว่า ควรจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็คนอื่นเขาอยู่ได้เราก็ปรับตัวอยู่ได้ค่ะอันนี้ถือว่าทาง fmtv ได้ให้ความสะดวกอย่างดีมากเลย
ค่ะนอนบนเก้าอี้มันก็ไม่สะดวกนะแต่ถือว่าในเมื่อเราจะร่วมอุดมการณ์แบบนี้แล้วเราก็ยอมเสียสละชีวิตความสุขส่วนตัว เพื่อให้อุดมการณ์ของเราลุล่วงไปได้ด้วยดี
ค่ะสะดวกทุกอย่างนะลูกสะดวก
อ๋อ เห็นได้ยินว่านอนกันบริเวณนี้ไม่เป็นอุปสรรคเลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะลูกถึงจะเคยนอนสบายอย่างนี้มีความสุขที่สุดเลยลูก เป็นครั้งแรกที่ได้มาอยู่อย่างนี้มันก็มีความสุขนะนอนบนถนนนะมีความสุขอะ
ค่ะ แม้ฝนจะตกแดดจะออกนะคะ ผู้ที่รักชาติก็ยังคงยืนหยัดยืนยันณที่นี้ ณที่ชุมนุมณถนนราชดำเนินค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเพจหลิวก็ต้องขอลาไปก่อน เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
That love could be there strong. Losing him was blue like I never known. Missing him was dark gray.